เก้าห้าเต็มถังครับ
Okay.
ไม่ใช่มันเกือบเต็มแล้วเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TEACHER RACING นะครับ วันนี้จะพากลับบ้านกันอีกแล้วนะครับนะโอ้ว่าจะรีวิวรถหลายทีแล้วก็ไม่ค่อยได้รีวิวนะฮะ ไม่มีเวลาที่จะทำเลยนะ งานก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะรัดตัวมากนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวว่างๆนะทำให้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอผมปิดเทอมแล้วกันนะครับนี่ทำรีวิวรถแบบละเอียดยิบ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 ไปเลยนะครับใช้งานเป็นยังไงลงแข่งยังไงชีวิตประจำวันอย่างไร หมดน้ำมันกี่บาท เข้าด่านแล้วต้องใช้หลักการอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำนะครับถุงมือกี่บาท ถุงมือโคตรถูกฮะประมาณพันกว่าบาทแต่ใช้ดีมากคุ้มอ่ะเนี่ยคุ้มเลยนะสวยด้วยไปของปลอมฮะ เราเน้นของปลอมไอ้พวกนี้ได้อยู่ของของแท้เนี่ยอย่างพวกกาสะบัดพวกอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับทางไม่ค่อยดี โอ้ ขี่มา แบบ รวดเร็วจริงๆแป๊บเดียวถึงนะ ห้านาทีมั้งนี่ ถือว่าเร็วมากนะฮะ ก็ เดี๋ยวลองดูรอบสูงอยู่ไม่ค่อยได้ขับบ่อยจริงๆนะครับรอบสูงเนี่ยเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะพุ่ง โอ้โห ถนนลื่นครับเบรกหัวทิ่มเลย โอเค เก้าห้าเต็มถังครับ ไม่ใช่มันเกือบเต็มแล้วเนี่ย เอาเอาเต็มเต็มเลยก็ได้ แสดงว่าไฟโชว์ผิดนะเมื่อกี้ <laughs> สามสิบบาทก็ได้ <laughs> โอ้ ผมตาลายหรือเปล่าวะเมื่อกี้ไฟโชว์ <laughs> ผมไฟโชว์นึกว่าหมดไง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง สามสิบก็ได้ อะไรเงิน อ่ะ สามสิบบาทครับ โอ้ เกินใช่ไหม <laughs> ครับ เฮ้ยเมื่อกี้ นึกว่าหมด ที่ไหนได้ตาลายโอ้ เต็มถังอยู่นี่หว่า ใช้คำว่า หลอนกันเลยทีเดียว เมื่อกี้ขับมาประมาณ สิบห้าโล หมดน้ำมันไปสามสิบบาท <laughs> อ้าวก็คำนวณอัตรากินน้ำมันเอาเองนะครับว่า ลิตรหนึ่งอ่ะมันกินเท่าไหร่ครับ ถือว่ากินน้ำมันพอสมควรนะแต่ว่าก็บิดมา ไวพอสมควรนะครับเมื่อกี้ เป็นถนนที่ผมค่อนข้างชินนะครับ ชินมากเลยแหละนะมันก็เลยกล้ากล้าบิดหน่อยนะฮะ ถนนเส้นนี้มันค่อนข้างตรงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีรถยูเทิร์นอะไรมากมาย นะครับ แต่ก็ไม่ควรบิดเร็วนั่นเลยนะครับอ่านานๆทีครับผม โอเคครับก็ มีเรื่องที่จะ คอมเมนต์หรือแนะนำอะไรก็เชิญคอมเมนต์ได้ ด้านล่างนะครับผม จะรับฟังแล้วก็นำไปทำเป็นคลิปต่อไปนะครับโอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม